สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาอัปเดตเกี่ยวกับรายได้นะครับของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Lucky Game นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมซูโดกุนั่นเองนะครับผมนะผมก็ทำรายได้ไปแล้วเท่าไหร่กันนะครับในส่วนการเล่นเกมนี้นะครับก็ไปที่ ชั้นหนังสือก่อนนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับการใส่รหัสโค้ดเนาะใครที่ดาวน์โหลดมานะครับอย่าลืมนะใส่รหัสโค้ดด้วยเพื่อที่ว่าจะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะก็ไปที่รางวัลนะแล้วก็จะมีให้เราใส่รหัสโค้ดไปนะในส่วนของการใส่รหัสเชิญเนาะอันนี้ทุกคนนะกดเข้าไปแล้วก็กรอกนะนี่ทุกคนนะ76141นะ76141นะคุณจะได้อยู่ที่ 3,000 เหรียญนะครับซึ่งเหรียญตรงนี้ที่คุณได้รับมานั้น ก็เอาไว้สะสมแล้วก็แลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรายได้ที่ผมเคยถอนมาของแอปพลิเคชันนี้นะครับตอนนี้ก็สร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ 54,150 คะแนนหรือประมาณเท่ากับอยู่ที่9บาท.84 สตางค์ที่ผมจะมาอัปเดตก็คือเป็นเกี่ยวกับตรงนี้ทุกคนนะมันบั๊กอยู่นะมันบั๊กนะมันขึ้นรายได้ประมาณ820 บาทที่จริงมันไม่ใช่ทีนะมันบั๊กอยู่ทุกคนนะ ต่อมาก็คือรายได้ที่ผมเคยถอนมาของแอปพลิเคชันนี้ก็ถอนมาทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 4 ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกก็ 271 บาทนะของเดือนนี้เดือนเดียวนะนี่ทุกคนนั่นเดือน สิงหาคมนะครับ271 บาทจุด13 สตางค์เดือนที่ 2 วันที่ครั้งที่ 2 นะ 24 บาทจุด03 สตางค์แล้วก็ครั้งที่ 3 81 บาทจุด81 สตางค์แล้วก็ครั้งที่ 4 36 บาทจุด04 สตางค์ด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นรายได้ที่ได้รับมาจากแอปพลิเคชัน Lucky Game หรือเกมซูโดกุนะครับ วิธีการก็คือเรานั้นต้องไปหาเหรียญทองตรงนี้นะครับ ให้ได้เยอะที่สุดถ้าเราจะทำได้ และนับมาดูค่าประมาณว่าเราสามารถถอนได้คือช่องนี้นะ อย่าดูช่องนี้ที่เป็น 820 นะ อันนี้คือไม่ใช่นะคือเขาประมาณของในเกมอย่างเดียว แต่อันนี้คือเงินจริงที่เราสามารถที่รับได้ เพราะว่าเขาจะดูว่าเราอยู่ในเลเวลเท่าไหร่ แล้วก็สามารถถอนได้ในส่วนของกี่เปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้ผมอยู่ในเลเวลที่ 13 ก็อยู่ในเงื่อนไขตรงนี้นะครับ 11 ถึงจนถึง 25 เลเวลก็คือจะถอนได้ 1.2%นะครับ ถ้า 26 ถึง 40 เลเวลนะจะได้อยู่ที่ 1.5%หรือประมาณอยู่ที่ 12 บาท 30 สตางค์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ใครที่อยู่เลเวล 100 ก็สามารถถอนได้อยู่ที่ 820 บาทจุด45 สตางค์ตรงนี้เลยนะที่มีอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะหาเหรียญได้จากไหนบ้างนะครับ วิธีแรกเลยก็คือเป็นการใส่รหัสเชิญเมื่อกี้นะครับไปที่หน้ารางวัลนะครับ ก็การใส่รหัสเชิญเมื่อกี้จะได้อยู่ที่ 3,000 เหรียญจะได้แค่ครั้งเดียว เพราะว่าเราสามารถที่ใส่รหัสเชิญแค่คนเดียวนะ วิธีที่ 2 คือการเช็คอินนะครับจะได้ ตามวันเลยนะวันนี้ก็ 1 วันก็ 98 เหรียญ2 วันก็ 168 เหรียญ3 วันก็สุ่มนะสูงสุดประมาณ 1,000 เหรียญด้วยกันนะครับวิธีต่อมาคือการดาวน์โหลดแล้วก็ทดลองแอปพลิเคชันซึ่งวิธีนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่า มันยากแล้วก็มันไม่ค่อยได้รับจริงๆตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะเราไปดูวิธีที่5นะก็คือเป็นการคลิกดูวิดีโอนะครับโฆษณานะวิธีนี้นะครับผมน่าจะได้รับจริงนะครับตรงนี้นะก็นับให้เรากดคำว่า ไปทำให้สำเร็จนะครับตรงนี้นะแล้วก็ดูไปนะครับให้ครบ3วิดีโอด้วยกันนะครับเราก็จะได้อยู่ที่150เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็อันที่6นะต่อมาก็คือเป็นการรับชมวิดีโอเหมือนกันนะดูไป3วิดีโอจะได้อยู่ที่100เหรียญนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์เพิ่มเวลานะ5อันนะใช้อุปกรณ์เพิ่มเวลา5อันแล้วก็ใช้อุปกรณ์ประกอบคำใบ้5อันอันนี้คือเป็นในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะเล่นในเกมนี้นั่นเองนะตอนนี้อยู่ในส่วนของด่านที่21นะครับก็เดี๋ยวเรากดเล่นเกมเลยนะครับมันก็จะยากหน่อยนะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นไปนะครับตรงนี้ก็เรื่อยๆแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามันมีเวลาจัดอยู่นะเราต้องรีบทำนะไม่งั้นก็เราไม่ทันก็จะแพ้ไปนะครับ อันนี้ก็ไปหาว่าตัวไหนที่มันไม่มีอยู่นะเราก็ใส่ไป นี่หรอไม่ใช่เอาตัวไหนอะ1 2 3สีชมพูไม่มีโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อนะ ไม่มีสีไหนอันนี้ก็คือสี นี่นะครับแล้วก็อันนี้ล่ะ สีฟ้าไม่มีนะครับ อันนี้ล่ะ แถวนี้ก่อนนะแถวนี้ก็ สีเขียวไม่มีนะครับแถวนี้ก็ อันนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีนะครับ ส่วนแถวนี้ล่ะก็ สีชมพูไม่มีนะครับ แถวนี้ล่ะก็สีฟ้ามีสีนี้ มีแต่ว่าอันนี้ไม่มีนี่ทุกคนนะพอเราทำเสร็จนะครับเราก็จะได้รับเหรียญเข้ามาเหมือนครั้งนี้ผมได้อยู่ที่20เหรียญนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากได้คูณ2หรือคะแนน2เท่าให้เรากดคำว่าเหรียญ2เท่าแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอด้วยกันนะครับตรงนี้นะ โอเคครับ โอเคทุกคนนะเมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปนะเมื่อกี้ผมกดนะแล้วก็มันดูวิดีโอมานะวิดีโอมันเด้งมาเองเนาะอันนี้ทุกคนนั่นคือการแข่งขันใหม่นะครับรอบนี้เนาะก็เริ่มเลยนะครับอันนี้ก็เล่นไปอันนี้ไม่มีสีชมพูแน่นอนนะครับแล้วก็ แถวนี้นะครับไม่มีสีในส่วนของสีเขียวนะครับโอเคตามนี้เลยเราก็เล่นทีละอันนะครับทีละจุดนะครับจุดไหนที่มันไม่มีเราก็ไปเติมเต็มจุดนั้นอันนี้ก็สีชมพูเหมือนกันนะครับที่ไม่มีนะโอเคเรียบร้อยทุกคนอันนี้ละแถวนี้ก็ไม่มีสีอ่อนอันนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยทุกคนนะต่อมาก็ แถวนี้นะ ไม่มีในส่วนของหมีนะครับโอเคแพนด้าของเรานะ ต่อไปแถวไหนต่อนะ แถวนี้นะก็คือวงกลมกลมนี้นะคือไม่มีในส่วนของสีอ่อนตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ละไม่มีในส่วนของหมีแพนด้านะครับ เล่นแบบนี้ทุกคนง่ายๆเองทุกคนนะ อันนี้ก็ไม่มีสีชมพูนะ อันนี้ก็ไม่มีตัวสีฟ้านะครับเรียบร้อยทุกคนนะชนะเลิศเนาะ ครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ 50 เหรียญนะครับ แล้วก็กดคำว่ารับเหรียญ2เท่าก็จะได้เหรียญ2เท่านะครับ ก็กดตรงนี้เลย แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอด้วยกันนะครับ เมื่อเราดูจนจบแล้วเราก็จะได้เหรียญมานะครับ อันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ 50 เหรียญด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็เริ่มด่านต่อไปนะ เป็นด่านที่ 23 แล้วทุกคนนะ ด่านนี้ก็ ใช้เวลาน้อยมากทุกคนนะ แล้วก็โอ้โห มันยากเหมือนกันนะ ผมน่าจะแพ้แหละนะ มันยังไงเดีย 1 2 3 อันนี้สีชมพูนะครับ โอ้ มันต้องเดาจริงๆด้วยทุกคนนะ อันนี้เหรอ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค สีนี้นะครับ น่าจะไม่ทันนะในส่วนของตานี้นะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ทันไหม โอเค เรียบร้อยทุกคนนะ ทันอยู่นะ โอ้โห ตกใจอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ดิ คือตื่นเต้นมากทุกคนนะ เพราะว่ามันมีเวลาแค่ประมาณ 30 วินาทีเองนะ แล้วก็ ไม่คาดคิดว่ามันจะเจอด่านนี้ด้วยเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปรับเหรียญเลย แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอด้วยกันนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะ ก็ดูวิดีโอจนจบแล้วกดกากบาทปิดไปได้มาอยู่ที่ 100 เหรียญนะครับ แล้วก็ด่านต่อไปทุกคนนะ โอ้โห ด่านแบบนี้อีกแล้วนะครับ ผมก็ต้องคาดเดาเองนะ อันนี้ก็แบบนี้เลยทุกคนนะ อันนี้ไม่ได้นะ คืออยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็อันนี้สีเขียวนะ แล้วก็อันนี้ก็ได้เป็นในส่วนของ สีชมพูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สีชมพู แล้วก็อันนี้ก็เป็นอันนี้นะครับผมโอเค ตามนี้เลย อันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะ ผมก็เล่นไปเล่นมาแบบนี้ทุกคนนะ อันนี้ก็เริ่มชำนาญ ยังไม่ได้ชำนาญไปเลยนะ อันนี้ได้มาอยู่ที่ 50 เหรียญนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ถ้าเราอยากได้เหรียญก็ต้องกดดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ ต่อมาก็กดกระบาดปิดไป แล้วก็ มาเล่นเกมกันต่อไหม ยินดีด้วยสูงสุด 59 เหรียญนะ กดเปิดเลยนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราดูจบแล้ววิดีโอนะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้ได้มาอีก 50 เหรียญด้วยกันเนาะ และก็นับอันนี้คือเครื่องมือนะคำใบ้ที่อยู่ข้างล่างนี้ ถ้าเราใช้งาน 5 ครั้ง แล้วก็อันนี้ 5 ครั้งก็จะได้รับเหรียญเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับ ผมนะ เดี๋ยวผมขอหยุดแล้วกันนะในส่วนเกมนี้นะครับ แล้วก็นะเดี๋ยวเราไปแนะนำในส่วนของวิธีการอื่นต่อคือเรานี้เลยนะครับ ผมนั่นคือ เราทำไปให้สำเร็จนะ ถ้าเราทำสำเร็จในส่วนของ กิจกรรมเหล่านี้ต่อวันนะ เราทำทุกอันนะครับ เราก็จะได้เหรียญเยอะมากขึ้นเนาะ และวิธีที่จะได้รับเหรียญเยอะที่สุดคือการใส่รหัสเชิญหรือการเชิญเพื่อนนะ กดเชิญทันทีแล้วก็ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนของเราจริงๆก็ได้เนาะ ไปแชร์ที่กลุ่มเกี่ยวกับหาเงินฟรี เกี่ยวกับหาเงินออนไลน์นะ ถ้าว่ามีคนสมัครเข้ามา แล้วก็ใส่รหัสเชิญของคุณ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเข้ามานะแค่นี้เองเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการหาเงินนะ ต่อมาก็การถอนเงินก็มาที่ถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ กดถอนเงินไปขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับผมนะถึงจะสามารถถอนได้เนาะอันนี้ก็กดถอนทั้งหมดปั๊บเลยไม่ได้เพราะว่าผมมีเหรียญที่ยังไม่ครบที่ 10 บาทนะครับตรงนี้ก็ต้องพยายามต่อไปนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตรายได้ แล้วก็การหาเงินผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับตอนนี้ก็มันบั๊กอยู่ที่อัปเดตล่าสุดนะมันบั๊กตรงนี้อยู่นะก็ประมาณนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Tech Anc ด้วยนะครับถ้ามี คำแนะนำอะไรอยากแนะนำก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ